ครับผมวันนี้ก็จะมาขายวัวในคอกกันครับ ก็คือจะขายวัวที่ตัวเองเลี้ยงมาแล้วก็ผสมมาแล้วก็จนคลอดชำจนถึงขุนอายุก็ถึงสองปีครับ ก็มีอยู่ประมาณสี่ตัวครับ ก็ก็มีผู้สองแล้วก็ชุดโคมแม่ลูกอีกสองคู่ครับ ก็มาเริ่มที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูกผสมบรามันครับตัวนี้ อายุก็สองปีกับสองเดือนแล้วครับตัวนี้ แม่ก็เป็นแม่บรามันครับ อ่าตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันก็คือพ่อเขาเนี่ยเป็นเจ้า เค เอฟ หกแปด นะครับ คือเจ้ากาเลตนะครับตัวนี้ ความสูงของเขาก็เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบครับตัวนี้ น้ำหนักก็ สี่ร้อยกิโลน่าจะได้ครับตรงนี้ อ่าท้ายแน่นเลยลึงสวยครับตัวนี้ ลึงสี่สิบห้าองศาสวยมากตัวนี้ อืมตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ อันนี้คือพ่อของเขาครับ เจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด ตัวนี้ครับ อ่านี้ทรงสวยเลย ผมทำเขาให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ก็เชื่องครับตัวนี้เชื่องครับ ก็เปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับ ผมส่งฟรีร้อยโลนะครับ ส่งฟรีร้อยโลก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สาม หก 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 เจ็ด ห้า สาม แปด ครับ ผมชื่อวัดนะครับ ก็อยู่วัวอยู่สุรินทร์ครับ ตรงนี้วัวอยู่สุรินทร์ อ่า นี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็เป็นอ่าลูกผสมชาโรเล่ครับตัวนี้ ก็ตัวนี้อายุยี่สิบสามเดือนครับตรงนี้ ก็แม่ก็เป็นตัวไทยกลาง อ่า ตัวไทยกลางครับตัวนี้ ตัวนี้ความสูงก็เกือบร้อยสามสิบครับตรงนี้ อันนี้น่าจะสามร้อยโลน่าจะได้แล้วครับตรงนี้นะ น่าจะได้อยู่ ก็ท้ายก็แน่นๆเลยครับตามนี้เลย ตามที่เห็นเลยครับตัวนี้ อันนี้สายขุนครับตัวนี้ สายขุนครับ ก็เนื้อแน่นๆเลยตัวนี้ อายุยี่สิบสามเดือนพร้อมเข้าขุนเลยตัวนี้ ทรงใช้ได้ครับตรงนี้ พวกนี้เนื้อมันจะเนื้อมันจะแน่นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเอาไปอัดอาหารโน่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัดอาหารอะไร ทรงสวยเลย สีออกตัวสีเทาๆหน่อย สีออกสีเทาหน่อยนะครับ แม่ก็เป็นตัวไทยกลาง พ่อพันธุ์ก็เป็นชาโรเล่ ทรงใช้ได้เลยครับตัวนี้ สูงเกือบร้อยสามสิบเลยครับ วัวที่คอกมันเยอะครับ ต้องระบายออก ถ้าไม่งั้นมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายเรา ต้องดูแลเยอะอีกครับ เพราะว่าผมกะว่าวัวไม่ให้มันเกินยี่สิบตัวในคอกครับ อันนี้มันยี่สิบกว่าแล้วต้องระบาย เพราะมันเริ่มคลอดมาแล้ว ก็ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครับ ส่งฟรีร้อยโลครับตัวนี้ส่งฟรีร้อยโลครับ ก็สนใจก็โทรมา สอบถามกันได้ครับ พูดคุยกันได้เลยครับ ตามนี้แหละนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวนี้ ลูกผสมชาโลเล่ครับตัวนี้อันนี้ตัวผู้ตัวที่สองครับตรงนี้ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เบอร์ตามที่แปะไว้เลย อันนี้ตัวที่สอง ก็จะมีมีแม่ลูกอีกสองคู่นะครับ คู่แรกครับคู่แรกก็จะเป็นตัวไทยกลางครับแต่ว่าลูกเป็นลูกหลอดนะครับลูก ลูกเป็นลูกบราห์มันครับ พ่อมันก็คือเจ้าเจ้าหวนครับตัวนี้ แม่มันก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับตรงนี้ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นลูกตัวที่สองครับตรงนี้ อ่านี่คือพ่อเขา คือเจ้าหวน ตัวนี้นะครับ อ่าก็เป็นตัวผู้ครับลูกเขาอายุได้สามเดือนแล้ว ก็ทรงใช้ได้เลยครับตัวนี้ เพราะว่าแม่มันเนี่ยแม่มันโบด อ่า หูหูดำหน้าดำแล้วก็เพศดำหางเหิงนี่สวยมากเลยครับตัวนี้ เลี้ยงลูกดีครับตัวนี้ส่งลูกเขาก็ใช้ได้เลยอ่ามองหน้ามาแล้ว ใช้ได้เลยครับตัวนี้ อ่าลูกก็แดง เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับในอนาคตตัวนี้ ใช้ได้เลยเป็นลูกตัวผู้ เป็นลูกผสมบราห์มันครับอันนี้แม่เขาโบ๊ทเต็มขั้นเลยครับตัวนี้ วัวโบ๊ทนี่หายากนะครับเพราะว่า มันจะส่งลูกได้พ่อเลยวัวโบ๊ทนะครับ คือพ่อพ่อแบบไหนจะส่งแบบนั้นมันจะมันจะมันจะได้พ่อเปอร์เซ็นต์ได้พ่อเยอะมากๆครับสำหรับวัวโบ๊ทนะครับ อ่านมเนิมนี่สวยนะครับตัวนี้ อันนี้เพิ่งเปลี่ยน สนตะพายใหม่อันนี้ก็เชื่องครับเกาเกลียวอะไรได้หมดเลยครับ เนื้อหนังใช้ได้ครับตัวนี้ประกันตำหนิครับตัวนี้ นมเนิมไม่มีติ่งครับตัวนี้ไม่มีติ่งแน่นอน เล็บเล็บดีครับตัวนี้เพราะว่าผมแต่งเล็บอยู่แล้วถึงวัวผมจะไม่ได้มีมูลค่าแต่ว่าเราก็อยากให้วัวเรามันเดิน ไม่มีปัญหาในเล็บเล็บนี้สวยแน่นอนครับตัวนี้ ตรงนี้ผมก็เปิดราคาแม่ลูกนะครับคู่แม่ลูกก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย อันนี้ส่งฟรีให้ร้อยโลนะครับ ก็สนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ อันนี้เป็นวัวเราเองเราไม่ได้เป็นนายฮ้อยเราเลี้ยงเองในคอกแล้วก็ขายเองครับ ไม่ใช่ฮ้อยครับ แต่ว่าเรามีช่องทางในการขายคือ จะมีเพจกับช่อง YouTube ช่อง YouTube BIGSUN เพจก็ อ่า BIGSUN เหมือนกัน อ่า นี่ลูกเขาครับ อ่า ราคาคู่แม่ลูกก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับตอนนี้ อ่า นี่คู่แรกก็ราคานี้เลย ลูกเจ้าหวนครับ อายุสามเดือน สวยใช้ได้ครับตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ ลูกเขา อ่า ลองกันแล้ว อ่า นี่สวยเลยครับตรงนี้หันหน้ามานี่สวยมาก ผมชอบเลยอะ แต่ว่ามันก็ต้องปล่อยเพราะว่าวัวมันจะเยอะ เยอะเกิน ยี่สิบ ตัวนี่ผมก็เลี้ยงไม่ไหว ค่าใช้จ่ายมันเยอะครับ มันต้องระบายออกไป นี่รอเลยครับตัวนี้ รอในหน้านี่ใช้ได้เลยครับตัวนี้ จมูกดำเลย บาร์มันออกมาเต็มเลย อ่า แล้วอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวจะมีอีก อีกคู่หนึ่งครับ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น อ่า อ่า ไทยกลาง ตัวนี้ ตัวนี้ครับ <coughs> โทษครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไทยกลางครับ ตัวนี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้ อ่า ไทยใหญ่ พูดผิด ไทยใหญ่ ก็ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ เล็บขาดีเลย ตัวนี้ทรงใหญ่มาก ตัวนี้ลูกของเขาก็คือนี่ตัวนี้เลย ลูกเจ้าโฟโดครับ ตัวนี้เป็นบีฟมาสเตอร์ โฟโดบีฟมาสเตอร์ เดี๋ยวให้ดูลูกอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปท้ายๆจะให้ดูลูกไปไปปลายคลิปอะนะ ก็ให้ดูแม่เขาก่อน แม่เขาก็เป็นอ่าไทยใหญ่ ตัวนี้เลยครับ อ่า นี่ไม่มีตำหนิครับ เลี้ยงลูกดีครับ โครงสร้างใหญ่ เพราะว่าเหตุผลที่ผสมบีฟมาสเตอร์ตอนนี้นะ เพราะว่า บีฟมันกำลังมาแรงนะครับ เพราะว่า อ่า สายเนื้อเนื้อแดงมันกำลังมาแรง แล้วก็เลี้ยงเนี่ยมันจะกิน กินดีกว่าชาโลเล่ แล้วก็ได้เนื้อเร็วกว่ามากกว่า แล้วก็ อ่า มันทนแดดครับ ทนแดดกว่าชาโลเล่ไม่หอบแน่นอนครับ ทนแดดเลี้ยงแบบไล่ทุ่งอะไรนี่ได้เลย บีมาสเตอร์นะครับ มันทนเหมือนบราห์มันเลย เป็นเมืองเป็นวัวสำหรับ อ่า เรียกอะไร เขตร้อนเมืองร้อน บีมาสเตอร์เนี่ยนะ กำลังมาแรงมากตอนนี้ ก็ตอนนี้ลูกเขาบีมาสเตอร์เป็นตัวผู้ก็ลูกเขาอายุได้อ่าสามเดือนครับตรงนี้ ลูกเจ้าโฟโดนะครับ ก็ใช้ได้เลย ถ้าเกิด อ่า ชำไว้สำหรับขุนก็โอเคเลย เพราะว่าส่วนมากเนื้อแดงก็จะมีส่งออกไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะเนี่ย หน้าตาจะคล้ายๆชาโรเล่ครับ แต่ว่าจะทนแดดทนร้อนมากกว่า กินแล้ว อ่า เรียกอะไร ออกเนื้อเร็วกว่าชาโรเล่ และกินไม่เลือกด้วยครับตรงนี้เนี่ย หน้าตาจะเหมือนชาโรเล่ครับตอนนี้ ตัวผู้ลูกเจ้าโฟโด อายุ อ่า ประมาณห้าเดือน เอ้ย สามเดือนพูดผิดครับ ประมาณสามเดือนครับตรงนี้ อ่าตอนนี้ อันนี้น่าน่าจะโตได้อีกมากๆเลยเพราะว่าแม่มันโครงสร้างค่อนข้างใหญ่เลยครับตรงนี้ใหญ่เลยแหละ อ่าราคาที่ขายก็คืออ่าสองหมื่นสองพันแม่ลูกคู่นี้นะครับสองหมื่นสองพันรวมส่งฟรีร้อยโลนะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาพูดคุยกันได้เลยครับตรงนี้คุยกันได้ครับเราไม่ใช่นายฮ้อยคุยกัน มาคุยเรื่องการเลี้ยงวัวโน่นนี่นั่นได้เลยครับ พร้อมคุยครับ ก็สนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ